ทีนี้เราก็ใช้ดินกลบเลยนะครับ
นานไหมคะเขาติดผลพี่นัท
ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ปีเดียวครับติดเลย
อันนี้พันธุ์อะไรคะพี่นัท
เงาะโรงเรียนครับเงาะนาสาร เดี๋ยวหลังจากปลูกไปนะครับประมาณ15 วันนะครับสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยครับครั้งแรก สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผม คลิปนี้ก็จะพามาชม ดินนะครับดินที่ไม่ดีนะครับดิน ก้นบ่อนะครับลึกๆมีหินมีอะไรนะครับว่าปลูกต้นไม้เลี้ยงต้นใหญ่ๆนะครับทำยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเราได้ทำการขุดหลุมไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือการปลูกเงาะนะครับซึ่งจะแตกต่างกับการปลูกทุเรียนนะครับก็จะบอกถึงการปลูกการขุดหลุมการวางดินนะครับการถมดิน แล้วก็การรดน้ำนะครับว่ารดยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับตรงนี้ก็เป็นการปลูกเงาะนะครับ เราเอาตุ้มลงไปแล้วทีนี้ตุ้มมันสูงมากเกินไปซึ่งเงาะเนี่ยเขาจะชอบน้ำ ก็จะต้องเอาลงไปใหม่นะครับวิธีการก็คือเราจะเอาดินข้างล่างออกนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่ให้เห็นนะครับดินที่เราปลูกตรงนี้ก็คือดินแหลกนะครับเป็นแบบนี้นะครับใช้แมคโครขุด ครับอันนี้เป็นออกเป็น เหนียวทรายหลายๆอย่างครับคือดินไม่ดีเราก็ได้ปรับปรุงดินโดยการเอาดินผสมนะครับของเราที่เป็นลูกรังนะครับมาใส่ใหม่เราก็จะปลูกเงาะ เอาไว้ ทานนะครับสัก1ต้น2ต้นนะครับ ปลูกเสร็จไปแล้วต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปชมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับลองก้นหลุมไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าดินผสมเราก็ใส่ไว้เป็นอะมิโนฮิวมิกแล้วนะครับ ตั้งขึ้น ถ้าเป็นต้นทุเรียนจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่เงาะอันนี้เราเลี้ยงไว้นานนะครับ น่าจะกำลังดี ทีนี้ก็หันเหลี่ยมหันทรงใหม่ อ่ะยกอีกหน่อย หมุน อีก เดี๋ยวก่อนนะ อีกนิดนึงสวยเลย โอเค อีกนิดนึงนำ หมุนทางนี้นิดนึงโอเค อ่ะอันนี้ก็ได้ที่ตามทรงของเงาะแล้วครับ ทีนี้เราก็ใช้ดินกลบเลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตุ้มของต้นเงาะนะครับ ปกติจะปลูกให้ลึกลงไป ในกรณีที่ดินดีนะครับเราจะปลูกเสมอดินล่างได้เลยแต่อันนี้ดินมันไม่ดีนะครับถึงเราจะเปลี่ยนดินแล้วก็ตาม เพราะว่าถ้าลึกมากนะรากเขาจะไปแช่น้ำมันก็จะไม่โตในทางกลับกันถ้าสูงมากเกินไป ก็จะทำให้น้ำไม่ซึมลงนะครับก็จะทำให้เราลดน้ำเยอะ ก็สามารถขาดน้ำได้เพราะว่าน้ำมันก็จะไหลหนี
นานไหมคะเขาติดผลพี่นัท
ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ปีเดียวครับติดเลย อันนี้ก็เลี้ยงมาแล้ว3 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงวงซีเมนต์มา ตอนแรกว่าจะปลูกต้นเล็ก มันรอนานพอดีเราต้องการร่มเงาที่จะให้ กับน้ำด้วยเวลาเราเลี้ยงปลาน้ำจะได้ไม่ร้อนครับ ครับเดี๋ยวดูการกบนะครับเราก็จะกบให้มิดรากนะครับทุเรียนเงาะจะต้องกบมิดรากปลูกแต่ทุเรียนเคย พอถึงเงาะลืม
ดินใช้แบบเดียวกันกับปลูกทุเรียนเลย
ใช่อันนี้ปลูกได้เลยดินปลูกทุเรียนของเรานะครับไม้ผลปลูกได้ทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
งามทั้งหมดเลย มันแปลกอย่างหนึ่งนะครับปลูกทุเรียนขึ้นปลูกอะไรก็ขึ้นแต่ถ้าเอาดินปลูกอย่างอื่นมาปลูกทุเรียน ขึ้นไม่ดีเหมือนดินทุเรียนครับ
อันนี้รอเก็บผลกินได้เลยปีหน้าค่ะ
แล้วเวลาตอนปลูกที่แรกนะครับเมื่อกี้เห็นผมดึงต้นดึงอะไรต้นนี้มันแน่นมากนะครับเลยดึงได้นะครับแต่ถ้าบางต้นมันมีอาการหลวมอาการอะไรเนี่ยดึงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงครับเงาะนะครับเวลานั้นอย่าให้ปล่อยให้ใบเหี่ยวเฉานะนี้เหี่ยวแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้รดเพราะว่าผมจะปลูกมันก็เลยไม่ทันได้รดแต่ไม่ถูกต้องนะครับปกติต้องรดไว้ก่อนเดี๋ยวผมรดน้ำอันนี้ให้ดูนะครับว่า หลังจากเราปลูกไม้ใหม่แล้วนะครับ เงาะขนาดเนี้ยนะครับเราจะต้องรดน้ำเท่าไหร่ ต้นเนี้ยรดอยู่ประมาณ100 ลิตรนะครับครั้งแรก เพราะอะไรเพราะว่าดินเนี่ยมันแห้งมาก เราต้องค่อยๆให้เขาซึมลงไปนะครับ ลดไปประมาณถึงเย็นนี้นะครับเพราะที่เฉาๆเนี่ยเขาจะฟื้นขึ้นมา แต่ถ้ามันเฉาแบบนี้บ่อยๆนะครับหลายวัน มันจะทำให้ทุเงาะนะครับใบเหลืองหล่นนะครับร่วงแบบนั้นไม่ดีนะครับ ก็เท่ากับต้นไม้เขาก็จะสูญเสียกำลัง
อันนี้พันธุ์อะไรคะพี่นัท
เงาะโรงเรียนครับเงาะนาสาร เดี๋ยวหลังจากปลูกไปนะครับประมาณ15 วันนะครับสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยครับครั้งแรก ไม้ที่อยู่กลางแจ้งนะครับก็คือปุ๋ย จะหมดไวนะครับ
อันนี้ก็เหมาะสำหรับแบบว่าใครใจร้อนนะคะเอาไซส์ใหญ่ไปปลูกเลยนะคะจะได้กินผลเร็ว
ครับไซส์เล็กถ้าปลูกได้ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณสัก3 ปีครับก็จะได้แบบนี้2 ปีครึ่งลงดินอาจจะไวกว่านี้หน่อย
เผื่อมีใครสนใจนี่ยังพอมีจำหน่ายไหมคะพี่นัท
เงาะเหลือน้อยครับมีแต่ฟอร์มอาจจะไม่สวยเท่านี้ครับ
ค่ะ
ต้นหนึ่งก็ประมาณ 3,000 ครับ 2,500 3,000 4,000 ประมาณนี้ครับ เวลาเรารดน้ำครั้งแรกนะครับสังเกตดูอย่าให้เพิ่งให้มันไปไกลมากเรารดให้เปียกแค่ในดินที่เราปลูกนะครับรอบหลุมนะครับ ให้มันเปียกให้ทั่ว เพื่อไม่ให้ดินตัวเนี้ยมันไปแย่ง ความชื้นหรือไปแย่งน้ำจากต้นเงาะนะครับ ตรงไหนมันไม่ลงแล้วก็ปล่อยสายเจาะลงไปก่อน ปลูกเงาะไม่ต้องทำร่มนะครับถ้าแดด น้ำถึงไม่ต้องทำเลยใช้ได้เลยครับ ครับอันนี้ลดแล้วขนาดนี้ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมพักก่อน เอาน้ำทิ้งไปในนี้ก่อนนะครับรอพักอะไรพักรอให้น้ำมันค่อยๆซึมลงไปให้ มากพอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะลดตามลงไปอีกครับเพราะว่าถ้าเราลดแค่นี้ ไม่พอสำหรับเงาะนะครับเงาะเป็นไม้ที่ขาดน้ำไม่ได้ขาดเมื่อไหร่คือใบหล่นนะครับใบเหลืองเดี๋ยวตัวนี้อาจจะมีเหลืองหล่นบ้างนะครับประมาณสัก 5% เราลดน้ำช้าเกินไปครับผม เงาะก็จะปลูกง่ายกว่าทุเรียนนะครับพวกเชื้อราก็จะน้อยนะครับแมลงก็น้อยกว่านะครับ แต่ข้อเสียของเงาะคือเวลาเราปลูกที่แรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีฟอร์มครับมันจะเป็นกิ่งแบบนี้ครับ เราจะต้องไปแต่งเอาทีหลังนะครับผม อันนี้ก็ ยุบแล้วนะครับเดี๋ยวผมซ้ำอีกรอบนึงนะครับ
อันนี้แบบหลักการของการให้น้ำต้นพืชเลยนะคะ เหมือนอย่างถ้าพีทเหมือนกันไม่มีความรู้ในการรดน้ำก็จะรด แค่หน้าดินนิดๆแล้วก็ ไม่รดต่อแล้ว
อ๋อไม่ได้ครับคืออันนี้เราต้องดูนะครับอันนี้คือเป็นไม้ต้นใหญ่ครับ
ค่ะ
กินน้ำเยอะนะครับเราเลยต้องลดขนาดนี้ครับผม ลดให้เปียกให้หมดครับอันนี้ที่เราถมดินลงไปนะครับความลึกอยู่ประมาณ 40-50 เซนนะครับด้านล่างนะครับยังไม่เปียกนะครับอันนี้ครับ เพราะว่าดินเราปกติมันต้องทำโคกทำอะไรทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้คือเราทำหลุมแล้วเราก็ปลูกเลยครับทำงานเสร็จ อาจจะต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ได้เฉพาะไม้ใหญ่นะครับที่แข็งแรงมากแล้วก็ อายุกับตุ้มดินนะครับมัน balance พอกันนะครับแต่ถ้าใครซื้อไปไม้ใหม่ๆนะครับรดแบบนี้ก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องมีความเข้าใจในการ วิเคราะห์ให้น้ำมันด้วยนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองครับ อันนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้นนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเราก็มีเงาะอยู่ในสวนนะครับเอาไว้เก็บกินนะครับแต่ว่ามันไกลนะครับ วันนี้เราก็เอามาปลูกไว้ หลังบ้านเลยครับหลังร้าน เอาไว้ให้ หลายๆคนนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการปลูก
เงาะนี่ต้องทำแบบโคกแบบ slope ลงเหมือนทุเรียนไหมคะพี่นัท
ปกติเงาะสามารถปลูกลงพื้นลึกๆได้เลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าดินของผมตรงนี้ที่ผมต้องทำ slope เพราะว่าดินตรงนี้ข้างล่างมันน้ำมันไม่ไปครับมันแช่ดินเนื่องจากว่าดินมันแข็งมากเพราะว่าเราบดอัดไว้นะครับ เราก็มาขุดเปลี่ยนดินออกไปนะครับประมาณสักเมตรหนึ่งครับ เปลี่ยนออกไป50 เซน แล้วก็เอาต้นเงาะตั้งนะครับแล้วก็ดินเติมเลย อันนี้ก็ยังลงไม่ดีนะครับเดี๋ยวเจาะพังไปก่อนเดี๋ยวไม่ลง
พี่นัทบอกว่าอยากให้เงาะออกลูกทันกับทุเรียนพีทก็ยังงงอยู่เอ๊ะถ้าปลูกตอนนี้มันจะออกทันได้ยังไงพีทเข้าใจแล้วแหละ
เข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอาไซส์ใหญ่มาปลูกนะคะ
ครับ มะม่วงออกลูกไว้รอแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปชมมะม่วงต่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เงาะก็เป็นอันรดน้ำเสร็จ
เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ไม่ได้ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับผมอันนี้ก็รกหน่อยนะครับตรงนี้ อันนี้กล้วยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ตัดออกนะครับ ครับ อันนี้ก็รกๆนะครับอันนี้ก็ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับกะว่าจะทำตรงนี้นานแล้วแต่ว่า ไม่ได้ทำสักทีเพิ่งมีโอกาสนะครับ อันนี้ก็ปลูกจากต้นเล็กนะครับมะม่วงครับปลูกจากต้นละ100 บาทนะครับมะม่วงเบาใต้ นี่ครับมันออกลูกดกมากแบบนี้เลยนะครับ
ยังดกเลย
ครับ แล้วมีทุกช่อเลยนะครับมะม่วงพันธุ์นี้ ครับ ด้านบนนี้ก็มีร่วงมีหล่นไปบ้างนะครับเพราะว่าเราฉีดน้ำรดน้ำต้นตุ้มฝรั่งนะครับอันนี้ก็เป็นฝรั่งแดงนะครับแดงอโยธยา อันนี้เราก็เอาไว้ทำกิ่งนะครับไว้ ขายเป็น ทุนนะครับเพื่อที่จะมาซื้อยาเอามาใช้จ่ายนะครับ
มะม่วงเบานี่ปลูกประมาณกี่ปีเขาติดลูกคะพี่นัท
โอ้โหปลูกปีเดียวเองครับผมโตไวมากมะม่วงพันธุ์นี้
ดกมาก
ครับนี่มะม่วงอายุ1 ปีครับ
ค่ะ
ม่วงเบาใต้ รสชาติมันจะเปลือกมันน้ำยามันจะมีกลิ่นหอมนะครับตัวนี้
เอกลักษณ์ของเขาเนาะ
ครับผมแล้วเวลาเก็บเอาไปทานนะครับต้องเก็บไม่แก่นะครับ พอให้เนื้อ เม็ดยังไม่เข้าใครนะครับแล้วก็เอาไปฝานแช่เย็นนะครับแล้วก็ทานกับน้ำปลาหวานอร่อยมากเลยนะครับ ผมเคยขายได้ในแปลงในนะครับโลนึงแม่ค้ามารับซื้อตอนช่วงของขาดนะโลละ60ถ้าช่วงของเยอะก็โลละ20-30 บาทนะครับถ้าใครมีพื้นที่มาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยครับสามารถเอาไปปลูกร่วมด้วยได้ โดยเฉพาะเขาออกไม่เลือกฤดูกาล ออกได้ดีทุกฤดูกาลเลยครับผม เราก็อย่าให้มันไปออกชนกับ ตั้งแต่ เมษาเป็นต้นไปพฤษภาเราก็อย่าให้มันไปออกช่วงนั้นนะครับ มันก็จะไปชนกับมะม่วงปีนะครับเราก็ตีดอกทิ้ง หรือทำให้มันออกใบอ่อนนะครับแล้วให้ไปเอาลูกในหน้าที่ ช่วงที่แพงนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงหน้าหนาวไปปีใหม่ไปมกรากุมภามีนาครับมะม่วงพันธุ์นี้ก็จะแพงมาก ครับ อันนี้ก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยมันเลยนะครับ อันนี้มันก็จะได้กินปุ๋ยจากต้นไม้พวกนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันใช้มะม่วงลูกไม่โตนะครับ ลูกของเขาก็ประมาณสักไข่นกกระทา เต็มที่ก็ไข่ไก่นี่ก็จะ เริ่มจะเข้าไข่เริ่มจะแก่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับ ฝรั่งแดงอโยธยานะครับ มันกินอร่อยดีครับ มันก็ติดลูกง่ายด้วยครับเนี่ยผมปลูกไว้ยังไม่ถึงปีนะครับ อันนี้ลูกของเขานะครับ ลูกพอดีเด็กเอาถุงมาห่อไว้ให้กันแมลงครับ นี่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนดอกเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ เป็นลูกได้ตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เลยครับผม ครับ
แดงทั้งใบทั้งดอกทั้งลูกนะคะ
ใช่ครับ เนื้อในก็แดงครับผม
ค่ะ
และเม็ดในมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ใครสนใจก็หาซื้อไปปลูกกันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เหลือต้นหนึ่งก็100 กว่าบาทครับไม่แพงแล้ว
มันจะแบบว่ามีพันธุ์ใหม่ออกมาเรื่อยๆเนาะพี่นัท
ใช่ครับ ทีนี้ก็มาดูที่ว่ารสชาติของใครจะโอเค การติดลูกการติดผลผลิตการดูแลของใครจะง่ายนะครับผม
ค่ะ
นี่ลูกหนึ่ง นี่ครับ ลูกของเขา
ค่ะ
ครับผลก็อยู่มากิมจูครับผม ครับ3 ลูก4 ลูกโลครับผมดอกมันติดเห็นไหมครับ
เจ้าพันธุ์นี้นี่ปลูกได้ทุกจังหวัดไหมคะ
โอ้ได้หมดเลยครับฝรั่งเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมาก นี่ครับ ดอกมันติด
ดอกสวย
ใช่ครับ
สีชมพู
ทีนี้ถ้าเราไปรดน้ำมันเยอะมันอาจจะหล่นได้บ้างนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เน้นที่ว่าจะเอาผลผลิตของเขานะครับผม ครับ อันนี้ก็ยังใหม่สำหรับเรานะครับ เมื่อก่อนเราทำฝรั่งอื่นนะครับ แต่ตอนหลังมา ทำทุเรียนนะครับ ก็เลยห่างฝรั่งไปอันนี้ก็เลยมาปองปลูกติดๆไว้นะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับ ที่เราปลูกเลี้ยงไว้นะครับ บางทีเราสามารถเอาพืชผักสวนครัวนะครับ ไปปลูกไว้ที่โคนต้นก็ได้นะครับ แต่เราอย่าไปปลูกจนเต็มเยอะเกินไปนะครับ เพราะบางทีเราคำนวณการให้น้ำอะไรไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าเราใส่ไว้แบบนี้ครับ1 ต้น 2 ต้นนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ได้เอากะเพราใส่ไว้นะครับ ก็เอาไว้ผัดกะเพราครับพอได้กิน
ค่ะ
อันนี้ก็เลี้ยงมานี่ก็ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วนะครับต้นนี้ ครับ ผมก็อยู่กันมาได้นะครับ แบบนี้เลย ครับ แต่ว่าน้ำต้องรดทุกวันนะครับ เราสนใจทุเรียนเป็นหลักนะครับ อันนี้คือผลพลอยได้นะครับ ผมเจ้ากะเพรา ครับ ก็คลิปนี้ก็พาดู ต้นไม้ที่ วิธีการปลูกเนาะ ดินแข็งๆปลูกยังไงนะครับ คนขุดไม่ไหวก็แมคโครขุดนะครับ ดินไม่ดีนะครับ ก็เอาออกครับ เอาดินใหม่ผสมเปลี่ยนลงไป ดินใหม่ก็การผสมก็จะมีดินสัก 5-6 ส่วน แล้วแกลบสักส่วนหนึ่งที่เหลือก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกใส่ไปสัก1 กิโลครับคลุกให้เข้ากัน ปลูกเสร็จก็ไม้บางตัวต้องการน้ำมากก็รดน้ำให้ชุ่มให้เปียก ถ้าไม้ตัวไหนที่ต้องการน้ำไม่มากก็รดแต่พอดีครับ เราก็จะไปใช้ตัวเดียวกันหลักสูตรเดียวกันทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าแดดร้อนปิดหญ้าปิดฟาง ให้เรียบร้อยรักษาความชื้นในหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าฝนก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าเกิดเป็น ไม้บางตัวที่เรามาปลูกมันไม่แข็งแรงหรือมันไม่ทนแดดอันนั้นก็พิจารณาพรางแสงด้วยสแลน 50% ให้เขาด้วย ก็จะช่วยให้เขาติดได้ง่ายขึ้นนะครับผม ครับคลิปนี้ก็พามาชม แบบ พักผ่อนนะครับแบบพักผ่อนก็ไว้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมส่วนณัฐพลสวนพลอยสุวรรณก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้